สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกครั้งครับกับเพจปลากัดแปดแสนเดิมนะครับ สวัสดีทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok เพจบน Facebook หรือว่าบน YouTube นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกัน พอดีวันนี้ปล้ำปลากำลังปล้ำปลาเช็คปลาในปลาใหม่มา10กว่าเบอร์นะครับก็เจอคู่เด็ดอยู่คู่หนึ่งนะครับ คู่เนี้ยข้างหลังเนี่ยนะครับดูมากไม่ได้นะเดี๋ยวโดนบล็อก <laughs> นะครับ เพื่อน ไอคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีสาระนะอาจจะเป็นเรื่องของความคิดเห็นมากกว่านะครับเพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะครับผมก็ชอบอีกแบบนึงเพื่อนก็ชอบอีกแบบนึงแต่เรามาคุยกันดีกว่านะครับระหว่าง มันมีอยู่2ตัวนะคุณมันมี2ตัวนะอีกตัวหนึ่ง เขี้ยวดีมากเลยกัดตรงไหนก็เข้ากัดตรงไหนก็เข้า 3-4 คำนี่โหเห็นเลือดเลยแต่ไม่ค่อยกัดลอยๆนานๆโมโหก็กัดทีนะครับแต่ก็กัดตรงไหนก็เข้าอ่ะนะครับแผลหน้านี่แหกหมดแล้วหางมีหางประกอบด้วยหางก็เลือด 2-3 คำนี่หางเลือดซิบแล้ว นะครับแต่ก็กัดไปหยุดไปไม่ค่อยดุดันนะครับกับอีกตัวหนึ่ง เขี้ยวกลางๆนะครับบางคนเรียกเขี้ยวหมาดนั่นแหละแต่ผมเรียกเขี้ยวกลางๆนะครับก็กัดไปเข้าไปแหละนะครับแต่ว่าโอ้โหมันหาเหลี่ยมกัดได้ดีมากนะครับ กัดหางซ้ายขวากัดหูกัดหน้าอะไรเงี้ยแต่กัดหูกัดหน้าอาจจะไม่ค่อยเข้าหรอกแต่ไม่เน้นกัดหางเยอะนะครับกัดจนหางนี่ขาวพลึบไปหมดเลยนะครับเป็นเพื่อนเพื่อนจะเลือกปลาตัวไหนไปเทแพงนะครับมันดีทั้ง2เบอร์นั่นแหละนะครับแต่ให้เลือกเบอร์ใดเบอร์หนึ่งเพื่อนๆเลือกเบอร์ไหน นะครับ ระหว่าง1เขี้ยวดีแต่ไม่ค่อยกัด2กัดโคตรเยอะแต่เขี้ยวกลางๆนะครับหนังพอๆกันหนังถือว่าถ้าให้คะแนนก็คือ 8.5 เต็ม 10นะครับยังไงก็เพื่อนก็ลองคอมเมนต์มาเนาะนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับลองมาแบ่งปันกันนะครับแล้วก็นอกจากคอมเมนต์แล้วว่าชอบแบบไหนแล้วกรุณาให้เหตุผลด้วยนะครับไม่ใช่อยู่ดีมาผมชอบแบบนี้แล้วไม่มีเหตุผลไม่ได้นะต้องเล่นกิจกรรมกันหน่อยก็มีเหตุผลหน่อยนึงนะครับเผื่อเพื่อนๆหรือมือใหม่เข้ามาอ่านคอมเมนต์นะครับก็จะได้อ๋อมันเพราะเหตุนี้นะครับแล้วก็ประสบการณ์เพื่อนอาจจะแบบไปเจอกัดในบ่ออย่างเงี้ยเอ้ยปลาแข็งโต้มันจะภาษีท้ายน้ำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าปลาเขี้ยวหมาดมันจะเล่นได้ในรอบต้น ไม่ต้องเล่นเงินแพงหรือว่าปลาเขี้ยวยาวถึงจะกัดน้อยแต่ว่ามันกัด2-3 ทีเห็นผลเลยอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มาแล้วให้ผลมาด้วยนะครับจะได้เป็นวิทยาทานกับคนรุ่นหลังที่เข้ามาเล่นใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ